เรียกได้ว่าหลายๆคนคงทราบเรื่องราวความรักกันไปแล้วของชีวิตรักของเธอ เพราะใช้ชีวิตไม่ตรงกันสำหรับคู่รักของนางเอกสาว ต่ายชุติมา กับว่าที่ผู้ลงสมัครชิงเก้าอี้นายกอย่างทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนั่นเองที่หลายคนรู้จัก ซึ่งสาวต่ายออกมาเปิดใจกลับมารับงานละคร เพิ่งกลับมารับตอนเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็จะมากขึ้น ดีเหมือนกันได้เคาะสนิม ซึ่งเราแบ่งเวลาอยู่แล้ว ถ้าวันไหนลูกไม่อยู่ก็จะรับงานส่วนเรื่องการหย่าจริงๆนั้นก็เหมือนเดิมตั้งนานแล้วตั้งแต่แรก ตอนนี้ก็เหมือนเดิมมาโดยตลอด คือสิทธิ์คนละครึ่งอยู่แล้ว ณ วันนี้สบายใจมากขึ้น เวลาก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นอยู่แล้ว ในแง่ของครอบครัวกับอดีตสามีสาวต่ายเผยว่า ก็ไม่มีอะไรจริงๆตั้งแต่แรก ตั้งแต่ต้นจนจบก็มีสิทธิ์กันคนละครึ่งอยู่แล้ว ได้มีโอกาสเจอน้องบ่อยมากขึ้น สาวต่ายยังตอบด้วยว่า แม่เข้าใจประโยคนี้มากๆเลย เจอใครก็โดนถามแบบนี้คือเราเจอน้องเท่าเดิม แค่แบ่งกันดูคนละครึ่ง เราก็รู้สึกว่าแบ่งหน้าที่ คนเลยชอบคิดว่าเราไม่ได้เจอ แต่ที่จริงเราเจอตลอด ต่ายดูแลลูกตลอด แต่ชอบโดนถามแบบนี้เพราะว่า ตอนที่มีข่าว หรือตอนที่ทำให้เข้าใจผิด ช่วงนั้นลงรูป ไอ จี เราก็ลงกับลูกตลอดเวลา จริงๆส่วนใหญ่ อย่างปิดเทอมลูกก็มาอยู่กับเราวันธรรมดา เขาปรับตัวกับการไปไปมามา คุยด้วยความเข้าใจถ้าเกิดมีอะไรที่เขากังวลใจเราก็จะคุยด้วยเหตุผล เราก็จะเป็นคนที่อยากให้เขาโตมากับความที่ไม่ใช่ไข่ในหิน ให้เขามีภูมิ เพราะโลกเดี๋ยวนี้มันโหดร้าย อยากให้เขาแข็งแรง มีอะไรเราก็จะคุย เราเป็นคนพูดคุยตรงๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกับคนในครอบครัว ยิ่งพูดตรงมากๆ ทุกวันนี้ก็ยังจะเลือกครองตัวเป็นโสด ไม่คิดอยากจะมีใครอีกต่อไป และก็ไม่คิดที่จะกลับไปคืนดีกับอดีตสามี เพราะหลังจากที่มีเรื่องฟ้องหย่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อปกป้องลูก ขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร จะได้คุยกันให้รู้เรื่อง ถึงแม้ว่ากำลังลงชิงตำแหน่งนายก ทุกอย่างได้จบไปแล้ว และเวลาจะทำให้ทุกคนดีขึ้น ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ และต้องขอชื่นชมในสปิริตของการเป็นคุณพ่อคุณแม่มากๆ ที่สามารถดูแลลูกได้อย่างดี